สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเป็นประจำทุกวันครับกับคู่เด็ดสายสูงครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบฟุตบอลสายยิงกันเยอะยังไงก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยครับสำหรับมองอย่างเซียนสายสูงมีอัปเดตกันทุกๆวันครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงบ่ายๆเป็นต้นไปถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนยังไงก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้ครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับก็สำหรับตัวเลือกเมื่อวานที่ผ่านมานะครับในฟุตบอลฮอลแลนด์จูบิเลลีกวิเทสอาร์เนมกับดอเดชนะครับจบการแข่งขันเป็นทีมเยือนนะบุกมาชนะ 3-0 นะครับแต่ว่าหูแหว่งนะเมื่อวานมันตั้งไว้ 3 นิดๆนะครับ วิชเทสไม่มาสักลูกเลยนะครับ เมื่อวานแหว่งไปนะครับส่วนวันนี้ตัวเลือกใน วัน เสาร์นะฮะที่ 25 มกราคม 2568 ครับไปที่ฟุตบอลฮอลแลนด์จูบิเลลีก เหมือนเดิมนะครับก็เทลสตาร์เจอกับอาแจก เยาวชนนะครับคู่นี้อยู่ที่ 3 ชั้นครับตอนนี้แล้วก็หน้าบอลเป็นเจ้าบ้านเทลสตาร์เหนือกว่าได้เกือบ 1 ชั้น ตารางคะแนนตอนนี้ครับเทลสตาร์อยู่ที่ 11 ครับ 10 เกมในบ้านชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 1 ครับยิงได้ 18 เสีย 9 ครับส่วนอาแจกเยาวชนครับ 16 เกมเยือนก็ อยู่ที่อันดับ 16 นะครับเกมเยือน 11 เกมนะชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ไป 6 ครับยิงได้ 14 เสีย 20 นะครับผม ในการเจอกันล่าสุดก็ 3-0 นะครับ สูงนะแล้วก็ 5-1 นะสูงนะครับ 0-3 เจ้า 3-2 สูงแล้วก็ 2-3 สูงนะครับ เทลสตาร์ช่วงนี้ก็ 1-0 1-0 ต่ำนะฮะ 1-2 เจ้านะครับแล้วก็ 5-1 สูงนะครับ 2-0 ต่ำนะครับ ส่วนอาแจกเยาวชนครับมี 4-0 นะครับสูง 2-1 เจ้านะครับ 3-1 สูง 1-5 สูงนะครับแล้วก็ 2-1 เกมนั้นสูงนะ เกมนี้ถ้า 3 ลูกจะเจ้านะครับ ก็ดูจากภาพรวมแล้วนะครับ สถิติในการเจอกันเองนะครับรวมไปถึงฟอร์มล่าสุดของทั้ง2ทีมนะฮะโอกาสที่มันจะมีอย่างน้อยนะแต่ที่หลัก 3 ประตูไม่น่าจะ ยากเกินไปนะสำหรับเกมในคู่นี้ก็หน้าบอลเนี่ยมันค่อนข้างเอียงไปทางเทลสตาร์ด้วยนะที่เหนือกว่าเกือบ1ชั้นน่ะก็โอกาสที่แบบถ้าชนะก็ต้องมี 2-1 3-1 อ่ะนะครับถ้าเสมอก็ต้องมี 2-2 ขึ้นไปนะครับก็ภาพรวมคิดว่าโอกาสทะลุเป็นไปได้มากกว่าครับเป็นตัวเลือกสายสูงในวันนี้ครับบอลฮอลแลนด์จูบิเลลีกเทลสตาร์กับอาแจกเยาวชนครับเตะ 4 ทุ่มครึ่งครับลองพิจารณากันอีกครั้งครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ขอให้ได้ happy มีความสุขไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ